ครับมาแล้ว ยังโทรศัพท์มาใหม่
นี่
อ่ะนี่ให้ติ่ง
แป๊บนึงครับ มาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วนะ
มาแล้วครับ
เตมาแล้ว
เลื่อนมาให้เห็นไป
เลื่อนป้อนเลื่อนไปก่อน ตอนนี้ก่อน
สักครู่นะครับ
อืม นี่
สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่และ FC ทุกท่าน อีกทั้งแผงจรยุทธ์ทั่วประเทศไทยและ FC ที่อยู่แดนไกลต่างประเทศนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกนะครับแบ่งปันพระแท้และความรู้กับผมเล็กอโศกนะครับ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ ท่านที่ดูอยู่ก็ช่วยกดแชร์ให้หน่อยนะครับ ช่วยกดแชร์ให้นิดนึง
นี่อะไรนะ
ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ
นะครับคุณอาสมชายครับ
สวัสดีครับคุณพี่สมชายครับ
ก็คุณบอยวนา
สวัสดีนะครับคุณพี่สมชายครับแล้วก็สวัสดี คุณบอยวนา ฝากวันนี้ขออภัยนะครับ ดีเลย์มานิดนึง ระบบ มีปัญหานิดหน่อยนะครับ มีปัญหาไป10 นาทีได้นะ แก้มาเรียบร้อยแล้ว นะครับตอนนี้ก็ไลฟ์ได้แล้ว ขอบคุณ Facebook นะครับที่เปิดพื้นที่ให้ทำงานนะครับขอบคุณแอดมินของ Facebook ด้วยนะครับ ที่เปิดพื้นที่ให้ทำงาน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับได้อะไรมาวันนี้ ช่วงนี้นะเป็นยังไงบ้าง วงการพระเครื่องเรา กำลังที่จะ กลับมาแล้วในเรื่องของพระเก่านะครับ
สวัสดีคุณหนุ่ยคุณชายแมวงาครับ
สวัสดีพี่หนุ่ยนะครับคุณหนุ่ยสวัสดีครับ
ใช่พระกิ่งไพลีพินาศไหมครับคุณขันติ
อ๋อพระกิ่งสุจิตโตครับบัวรอบพิมพ์เล็ก
สุจิตโต
นี่ กิ่งบัวรอบ
สุจิตโต
บัวรอบวัดบวร หายากนะพิมพ์เนี้ย
หาหน่อยเนี่ย
เป็นพระที่หายากแล้วก็ คนรู้จักน้อย นะครับ กิ่งสุจิตโต วัดบวรนะครับ นี่ นะครับไม่ใช่ไพลีแต่ว่า วัดบวรเหมือนกัน นะครับองค์นี้หายากมีหน้ามีตาสวยนะ องค์นี้ 95,000 นะครับเอา 95,000 จริงๆแล้วเขาเล่นกันเป็นแสนนะแต่ว่า ก็เนื่องจากว่าเราก็ปรับราคาให้แล้วก็ อยากแบ่งให้ FC นะครับอยากแบ่งปัน สุจิตโตเล็กวัดบวรนี่สร้างตอนฉลอง สังฆราชชื่นนะครับวัดบวรครบ6รอบถ้าจำผิดขออภัยนะ จำผิดขออภัยนะครับ ตอนนั้นท่านครบ6รอบนะฮะ สังฆราชชื่นครบ6รอบพอครบ7รอบก็เป็น เทกิ่ง7รอบวัดบวรอันนั้นครบ7รอบอันนี้ครบ6รอบนะฮะเท่าที่ผมจำได้ผิดพลาดขออภัยด้วย สุจิตโตเล็ก นะครับ นี่ ถ้าเป็นช่วงที่ เมื่อก่อนนี้นะสมัยก่อนย้อนไป ต้องย้อนไปหลายๆปีเลยนะย้อนไปนี่ก็ต้องมีสัก เกือบ30 ปีนะ พระกิ่ง20 กว่าปีนู้นเฟื่องฟูมากเลยนะครับ เป็นพระกิ่งสมัยก่อนเนี่ยก็เป็นตามความรู้นะครับผมบอกเลยว่า พระ ตอนที่เฟื่องฟูมากๆเนี่ยก็คือช่วงนั้นอาจจะ เก๊ไม่ค่อยเหมือน นะครับเก๊ไม่ค่อยเหมือนแล้วคนกำลังเล่นพระที่พิธีดีๆ พิธีใหญ่ๆแล้วก็ไล่หาพิธีไล่เก็บไล่อะไร ทีนี้คนที่เขาเก็บเนี่ย เขาก็ คนที่เขาเก็บนี่เขาก็ดูเป็นนะครับ แต่คนอื่นๆเนี่ยก็อาจจะดูไม่ค่อยเป็นก็ไม่เข้าใจไม่รู้ประวัติไม่รู้ความเป็นมา เก๊แท้ดูยังไงไม่รู้ ความรู้ทางวงการพระเครื่องเนี่ยมันกระจายไปน้อย แต่ความเจริญของวงการพระเครื่องเราเนี่ย มันกระจายไปมาก กระจายไปถึงต่างแดนแล้วนะครับแล้วก็ ในเรื่องของพระเครื่องเนี่ยวงการพระเฟื่องฟูเนี่ยมันกระจายมาก แต่ในเรื่องของความรู้เนี่ย มันกระจายไปน้อย เพราะว่าต่างคนต่างรู้แล้วก็อาจจะไม่มีใครอยากบอกเพราะว่า มันเป็นช่องทางในการทำมาหากินของอาชีพอ่ะ ก็เข้าใจนะครับทุกอาชีพไม่มีใครเขาอยากบอก ในความถนัดของอาชีพตัวเองหรอกไม่ว่าคุณจะทำกับข้าวเก่ง นะครับคุณจะทำก๋วยเตี๋ยวอร่อย หรือว่าคุณจะทำอะไรอาหารเนี่ยนะอร่อยก็แล้วแต่ ใครไปถามสูตรเขาก็ไม่พูดกันเพราะว่า เขาก็ไม่อยากแบ่งให้เพราะว่าเขาก็ต้องเก็บเอาไว้ค้าขาย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่างซ่อมช่างเครื่องทุกแขนงแล้วกัน ทุกคนเขาก็ต้องเก็บฝีมือของเขาเก็บตำราของเขาไว้หากิน แล้วยิ่งเป็นวงการพระ นะครับมันอาชีพเดียวกันคุณก็ซื้อผมก็ซื้อเพื่อนก็ซื้อใครก็ซื้อ ก็ต้องมาสู้กันที่ความรู้ ก็ต้องมาสู้กันที่ความสามารถเพราะฉะนั้น การที่จะเอาความรู้ไปให้กันง่ายๆมันก็ยากถ้าไม่รักกันจริงให้ยากมาก นะครับในยุคก่อนนะ แต่เนื่องจากว่า วงการเราเติบโตนะครับแทมเอาที่นี่มาที่สองอยู่นะแกะนี่ออกมา
สิ่งแทรกนิดนึงอันนี้มันผงผสมใบลานนะครับเป็นเนื้อผงเฉยผงผสมใบลานเนี่ย
นะ ลอง search ดูในสมาคม
เขา
ใช่ใช่ผสมใบลานเออใช่ใช่
ใบลานเนี่ย เพราะเขามีเนื้อผงแบบธรรมดา
ใช่ใช่ผงผสมใบลาน นะครับ ความรู้ มัน กระจายไปน้อย แต่ว่าคนหาเยอะทีนี้มันก็เป็นช่องทางให้กับคนที่ ทำของเหมือนขึ้นมานะครับ ในช่วงก่อนที่ทำให้เหมือนมันก็ไม่มีผลอะไร เพราะว่าใครก็ดูออกว่าไม่เหมือน นะครับคนที่ดูเป็นเนี่ยก็จะดูรู้เลย คนที่จำพิมพ์ได้เนี่ยก็จะดูรู้ว่าไม่เหมือน นะครับแต่คนที่จำพิมพ์ไม่ได้ เห็น คล้ายๆกันสีแสงเหมือนกันก็ผิดพลาด นะครับ ตอนนั้นก็ยังไม่มากนะเพราะว่ายังไม่เหมือนแต่ปัจจุบันนี้ใกล้เคียงเพราะปัจจุบันนี้ทำเหมือนความเหมือนมันเข้ามาใกล้เคียง คนก็ทิ้งเพราะว่าซื้อแล้วผิดซื้อแล้วพลาดซื้อแล้วโดนก็ไม่เอาแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยการเล่นพระเนี่ย อะไรที่ซื้อแล้วผิดซื้อแล้วพลาดเนี่ยไม่มีใครอยากยุ่งแล้ว เพราะว่าไม่มีเวลาที่จะไปทบทวนไม่มีเวลาที่จะเอาทุนไปเสี่ยงแล้วเพราะพระแพงถูกไหม ย้อนหลังไปประมาณ15 ปี ที่ผ่านมาเนี่ย15 ปีหรือ20 ปีที่ผ่านมาเนี่ย คนเริ่มจะไม่เสี่ยงกับการที่จะไปไขว่คว้าหาความรู้ เพื่อจะให้เติบโตในวงการเริ่มมีน้อยแล้วนะครับคนที่จะเอาชนะความรู้เนี่ยมันจะมีน้อยแล้ว นะครับอ่ะองค์นี้นะครับ สุจิตโตเล็กนะครับบัวลอกวัดบวรนะครับ 95,000 ทีนี้มันก็จะเหลือแต่เซียนรุ่นเก่าจริงๆอ่ะที่เขายังเข้าใจ ในความแท้เข้าใจในความแท้ ในการสร้างเนื่องจากว่า มีความชำนาญซื้อขายมาเยอะสัมผัสมามาก เซียนแบบนี้ก็ยังคงอยู่นะครับแต่ก็อายุมากขึ้นก็ยังคงอยู่ส่วนน้องๆเข้ามา ก็ไม่มีเวลาที่จะมาศึกษาตรงจุดนี้พระก็เลย พระเก่าในสายของโลหะหรือว่าพระกุหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะเริ่มบางเบาไป นะครับในสังคมวงการเริ่มบางเบาไป นะฮะมันก็จะเริ่มค่อยๆหายไปคนก็จะเริ่มไม่รู้จัก แต่จะบอกให้ว่าพระเก่าเนี่ยทรงคุณค่ามากไม่ว่าจะเป็น หลวงพ่อองค์ไหนก็แล้วแต่ที่อยู่ในวงการ พระเก่าที่วงการเอาขึ้นมาแล้วนะผมพูดได้เลยนะว่า น่าเล่นน่าเก็บน่าศึกษาทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระกุหรือว่าพระอะไรก็แล้วแต่ที่ ถ้าย้อนไป15 ปี นะครับหรือว่าย้อนไป10 ปีแล้วเขาเล่นกันนะ พระประเภทนั้นน่ะ น่าเล่นที่สุดเลย ย้อนไป20 ปี25 ปี30 ปีก็แล้วแต่ เป็นพระที่น่าเล่น พระเก่าทรงคุณค่าเพราะว่าเป็นพระที่ เข้ามาในวงการพระจากประสบการณ์จากอภินิหารพุทธคุณต่างๆนะครับฝากแชร์ด้วยนะครับฝากแชร์ด้วย ช่วยกันแชร์ด้วย นะครับช่วยกันแชร์นิดนึงนะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพจ
เขาเรียกรูปเหมือนปั๊ม
ใช่รูปเหมือนปั๊ม
2482
พิมพ์คอตึง พิมพ์จีวรริ้ว
FC FC จากนครนายกครับ ขอบคุณครับ
องค์นี้พระกิ่ง นะครับเมื่อกี้พูดกับแอดมินนะเดี๋ยวจะสับสน องค์นี้พระกิ่งสุจิตโตนะครับ พระกิ่งบัวรอบ พิมพ์เล็ก 95,000 ใครสนใจก็ทักมานะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ฝากแชร์ด้วย เป็นพระที่น่าเก็บสะสมนะนี่ผมได้องค์นี้มานะครับเรามาเอาความรู้เรื่องหลวงพ่อทากันอีกหน่อยนี่เพิ่งได้มาใหม่ นี่ หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตก
เอาละครับ โอเค
หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะครับเป็นพระเก่านะครับของหลวงพ่อทานี่ หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนี่สมัยก่อนนี่โอ้โห พูดง่ายๆว่า เซียนพระนี่ ต้องศึกษาห้อยกันไว้เลยนะครับนะฮะ เรียกว่า เป็นพระที่ประสบการณ์เยอะมาก ผมนี่ได้ยินเยอะมากเลยหลวงพ่อทาเนี่ย ได้ยินตั้งแต่ผมเข้าวงการใหม่ๆเลย นะครับ ตอนนั้นรู้จักกับเพื่อนอยู่นครปฐมเขาก็เล่าให้ฟัง เรื่องอภินิหารของหลวงพ่อทาเนี่ย เราฟังแล้วเราก็ทึ่ง นะครับ ฟังหลายเรื่องราวเลยจนเราทึ่งเลยว่าโอ้โหพระหลวงพ่อทานี่สุดยอดเลยสายเหนียวอะนะครับสายเหนียว นี่เป็นพิมพ์มีหูนะ เป็นพิมพ์มีหู สวัสดีครับทุกท่านเลยช่วยแชร์ด้วย ช่วยแชร์ด้วยครับองค์นี้เนี่ย ที่ วันนี้เอาองค์นี้ขึ้นมาเนี่ยพระถามว่าสวยไหม พระไม่ได้สวยมีหน้ามีตาหรือว่าก็เห็นเอาแค่ว่าเห็นลางๆนะลางๆลายๆอ่ะ แต่ว่า ทำไมเราเห็นแล้วอยากได้อยากซื้อ นะครับ ทำไมเราเห็นแล้วเราอยากได้อยากซื้อ เพราะว่าองค์เนี้ย ในความคลาสสิกของเขาเนี่ยโอ้โห เห็นแล้วแบบ มาเต็มในเรื่องของความรู้อะนะไม่ได้มาเต็มในเรื่องของซื้อแล้วจะกำไรหรอก พระบางองค์เนี่ยถ้ามาเต็มในความรู้เนี่ยผมก็ซื้อ ศึกยังไงหักบินยังไงผมก็เอา เพราะว่า ผมต้องการเก็บเกี่ยวความรู้ที่พระแท้ดูง่าย แบบจัดเต็มมาเลยนะ พระแท้ดูง่ายจัดเต็มพระที่ให้ความรู้มากที่สุด คือพระสวยพระเก่า นะครับพระสวยคลาสสิกนั่นน่ะเพราะว่าเขาให้ถึงหน้าตาอะไรด้วย องค์นี้หน้าตาอาจจะลายๆบางๆแต่ให้ความคลาสสิกและความรู้แบบมาเต็มเหมือนกัน แล้วให้เกินมาด้วยให้ความรู้เกิน ในความเป็นธรรมชาติหมายถึงว่าความรู้ที่เกินมาเนี่ย เกินจากการหล่อการแต่งนะครับการสร้างเกินจากการเข้าหุ่นเทียนนะครับจากหุ่นเทียนมาไกลมาเทหล่อโบราณ จากหล่อโบราณมาการมาแต่งตัดช่อแต่งตะไบ ส่วนความรู้ที่ให้เกินนี่ก็คือ การเวลาทำให้ผิวพรรณเนี่ยแสดงเขาเรียกว่า แสดงความเก่าออกมาเต็มสนิมขึ้น บ่งบอกถึงความเก่าอันนี้เรียกว่า ความรู้ธรรมชาติ โปะเข้าไปอีกใส่เข้าไปอีกมันทำให้เราได้ความรู้หลากหลาย นะครับ เดี๋ยวองค์นี้จะแบ่ง FC เดี๋ยวให้ดู องค์นี้นะครับ หลวงพ่อทารุ่น2องค์นี้
ชมหลวงพ่อ
ฝาก
พรหมรอแป๊บนึงนะครับ
หลวงพ่อพรหมแป๊บหนึ่งให้ดูก่อนเลยก็ได้นะหลวงพ่อพรหมใช่ไหม
สวัสดีคุณจำเนียงครับเดี๋ยวรอสักครู่รอสักครู่
อะไรนะแชร์ดินะ
แชร์ไปให้คนที่ชอบพระเครื่องแท้ๆไปครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยชมหลวงพ่อพรหม
รอสักครู่
นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ หลวงพ่อพรหมนะครับอยากชมหลวงพ่อพรหมให้ดูก่อนเลยเพราะว่าเผื่อท่านจะ อยากได้แล้วก็อาจจะ นี่ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับก้นระฆัง นะครับ 135,000 บาท สวยๆเขาเคยขายกันทะลุไป 500,000 เนื้อนี้นะทองแดงเนี่ยลมน้ำตาลลมดำนี่แหละ นะครับองค์นี้ นะฮะองค์นี้ก็หน้าตาใช้ได้นะ ครับ ใช้ได้อยู่ผมใส่ซีลไว้ ไม่อยากให้ผิวเสีย ไม่อยากให้ผิวเสียนะครับ 135,000 บาทจมูกยังโด่งอยู่นะครับจมูกยังโด่งอยู่ ระฆังเต็ม นี่ ไม่อยากแกะออกมานะกลัวผิวเสีย
เดิมๆเลยนะครับ
นะครับกลัวผิวเขาเสีย นี่เห็นไหม โค้ดนี่เต็มแล้วนะ เรื่องโค้ดนี่ไม่ต้องพูดถึงแล้ว เต็มแล้ว แล้วก็เป็นพระปั๊มนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเป็นพระปั๊ม นะครับ 135,000 บาท สวยๆนี่ 2-3 แสน ลมดำเดิมๆไม่มีแต้มไม่มีเติมนะครับไม่มีแต้มไม่มีเติมถ้ามีเติมลมดำแต้มลมดำผมรับคืนนะครับครับคืนเต็มไม่หัก นะครับ แชมป์เลื่อนมาดูเนี่ย
คุณเท้าเรียมสวัสดีครับ
นะครับ นี่ ยังสวยอยู่หน้าตายังชัด
คุณนัทเมืองสิงห์คุณนัทเมืองสิงห์ชม
135,000 บาทนะครับคุณนัท
หลวงพ่อพรหม
ถ้าสนใจก็ นะครับปิดได้นะครับ 135,000 บาท
สวัสดีทุกท่านนะครับ
นะครับสวัสดีทุกท่านเลยนี่ 135,000 สวยครับนะ สนใจก็ทักมานะครับนะฮะ ประกันแท้ให้แน่นอนนะครับ เรามาดูเรื่องหลวงพ่อทากันต่อนะครับ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับคุณนัทนะครับ องค์นี้ คือเขาเป็นพระที่หลวงพ่อทาองค์นี้ เป็นพระที่ให้ความคลาสสิกมากคือเนื้อเขาจัด แล้วเขามีสนิม โลหะที่ออก แดงน้ำตาลอมแดงอะตามข้างๆเนี่ยนะที่คุณเห็นเนี่ยจริงๆเขาออกน้ำตาลนะ น้ำตาลและมีแดงเรื่อยๆแต่ว่าในนี้มันไม่เห็น อันนี้ซูมให้ดู